สวัสดีจ้ามื้อนี้ออมช่องทำกินถิ่นอีสานนะจ้ามื้อนี้ออมพามาสำรวจราคาควายจ้ะ อยู่ที่ ตลาดชมพู่บุตรจ้ะอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อจ้ะเดี๋ยวออมพาไปสำรวจราคาเมืองเนาะจ้ะเนาะ
อยู่โตครับ
นัดนี้ บ่ถืกบ่แพงแม่นบ่พ่อ
บ่ถือว่าแพง
อยู่โตเนาะพ่อ
ครับผม
โอ้อันนี้ของไผพ่อคือตัวใหญ่แท้เนาะนี่
บ่ฮู้คือกันครับ
คุณพ่อมาแต่ไสจ้ะ
มาแต่บ้านหนองโกครับตำบลหนองโก
บ้านหนองโกตำบลหนองโกนะจ้ะ
ครับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
อ๋อไออยู่สารคามเฮาแม่นบ่พ่อ
ครับ
นัดนี้บ่ถืกบ่แพงติพ่อ
บ่ถือบ่แพงพอดี
พอดีแม่นบ่พ่อ
แม่น
ราคาพ่อคิดว่าแนวโน้มของราคาควายสิถูกหรือสิแพงต่อไปพ่อ
กะควายแพงกว่างัวครับ
ควายราคาแพงกว่างัวอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ซื้อง่ายขายคล่องอยู่แม่นบ่พ่อช่วงนี้
พอได้ครับ
ก็พอได้อยู่นะจ้ะโอเคขอบคุณหลายๆคุณพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ควายงามเพิ่นจ้ะขออนุญาตเด้อจ้ะ ควายงามบ่จ้ะ
ครับควายงามครับ
หลายปานใดล่ะจ้ะนี่ห้องไว้ อ๋อมาต่อกันอยู่มาจ้ะ งามจ้ะสูง
สูง140กว่าครับ
140เท่าใดคุณพ่อ
42
142จ้ะประกันความสูง142แล้วมั้งจ้ะแข้งขาใหญ่จ้ะเล็บสวยจ้ะ อ่องคอ เพิ่นซื้อขายกันได้หลายปานใดจ้ะ ตัวใหญ่อ้วนหนาจ้ะอ่าง ตัวนี้เพิ่นกำลังต่อรองราคากันอยู่จ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวใหม่ ตัวเมียหมดมาพ่อ
แม่นครับตัวเมียครับผม
พ่อห้องหลายปานใดจ้ะตัวแรกนี่
ตัวนี้ห้องไว้53,500ครับ
53,500เนาะพ่อ
ครับผม
ท้องบ่พ่อ
ท้องประมาณ3 เดือนนะครับ
ท้องประมาณ3 เดือนท้องหลอดบ่พ่อหรือท้อง
ครับผมครับ ครับไปพ้มโตครับผม
อ๋อโคมโตนะจ้ะ
ครับ
ความสูงประมาณเท่าไหร่พ่อ
สูง134ครับ33 34เนี่ย
สาวท้องแรกมันบ่พ่อ
เป็นท้องที่สองแล้วครับ
ราคาต่อรองได้อีกแม่นบ่ค่ะ
ต่อได้ครับต่อได้ครับผม
ราคาต่อรองได้อีกแล้วจ้ะพอมาแต่ไสจ้ะ
จากขอนแก่นครับผม
ไอ้ตัวนี้ห้องไว้55,500นะจ้ะ
ว่า 53,500
โอ้ 53,500จ้ะตัวนี้จ้ะ
ครับผมครับ
แม่ท้องสองจ้ะในท้อง โค้มตัวจ้ะท้องได้ประมาณ3
ครับผมโต
เดือนเนาะพ่อ
ครับแม่นครับผม
ราคาต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ได้ครับได้ครับโทรมาได้เลยต่อรองได้ครับผม
ราคาต่อรองพอแล้วได้จ้ะ
อยู่ใกล้กับส่งให้ครับอยู่ใกล้50 กิโลส่งฟรี
อ๋อพ่อเราส่งฟรี50 กิโลจ้ะ
ครับผมเกินนั่นก็คุยกัน
นอกนั้นก็คุยกันได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
โอ้ขันโยกคู่แห่งสิได้ถือคักบ่พ่อ
ไม่ถือไม่ถือครับ อันนี้ก็แม่สาวน้อยครับนี่16
ตัวนี้ห้องหลายปานใดพ่อ
เดือน
สาวหน่อย16 เดือนจ้ะตัวนี้
ครับผมแข้งขาดีเงาครับสูง
ขาใหญ่เนาะพ่อ
ครับ
แข้งขาดีจ้ะ ตัวนี้ห้องหลายปานใดพ่อ
ตัวนี้ห้อง34,000ครับ
ตัวนี้พ่อเราห้องไว้34,000 บาทได้จ้ะ
ครับผม ไป16 เดือนฟันน้ำนม
บ่มีตำหนิหยังมันมาพ่อ
บ่มีครับบ่มีครับตัวนี้สูง132
ตัวนี้สูงอยู่ที่ 132 จ้ะ
32 ครับ วัย16 เดือน
16 เดือนจ้ะราคาต่อรองพ่อแล้วได้อีกจ้ะ
ได้ครับผมเชื่อง
ส่งฟรี 50 โลกันมาพ่อ
ครับผมแมนครับ
ส่งฟรี50 กิโลคือกันจ้ะ นี่ก็แมนอันนี้ก็ของพ่อตินี่
บ่แมนครับของ เพิ่น
บ่ผมบ่รู้ครับเจ้าของเพิ่นเพิ่นได้มา
มีสองตัว
พ่อมีเบอร์โทรติดต่อป่ะจ้า
086
086จ้ะ
983
983
6548
6548 จ้ะพ่อหยังจ้ะ
ครับพ่ออ้วนชุมแพพ่ออ้วนชุมแพ
พ่ออ้วนชุมแพจ้ะ
ครับผม
ติดต่อหาพ่ออ้วนได้เลยนะจ้าผู้ใดมักคมนี่จ้ะ
จ้าโทรมาเลยครับ
ขันยกสองแห่งต่อได้หลายบ่พ่อ
ลดได้อีกครับลดได้หลายครับ
ลดได้หลายได้จ้ะถ้ายกไปสองตัวเลยจ้ะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
ครับ
ป้ากล้วยงามจ้ามื้อนี้ ห้องหลายปานใดจ้าตัวนี้
แค่นี้เปิดไว้60,000ครับ
60,000มันมาจ้าตัวนี้ ตัวนี้เราเปิดไป60,000นะจ้าลูกไผจ้า
ลูกตัวไหนลุง ก็จะได้ครับ
อ๋อตัวนี้ลูกเก่าเจริญนะจ้าใบหลอดครบมาพ่อ นี่ลูกสาวของเก่าเจริญจ้ะอายุหลายปานใดแล้วพ่อ
อายุประมาณปีที่5 เดือนนี่แหละครับ
ประมาณปี4-5 เดือนเนาะจ้ะ ใบหลอดมีครบมาพ่อตัวนี้ ใบหลอดบ่ได้เอามาเด้อจ้ะแต่ว่ามีให้อยู่จ้ะถ้าผู้ใดสนใจ ตัวใหญ่จ้ะตัวนี้ <coughs>
มึงก็ฟังแล้วครับ
ตัวใหญ่หนาจ้ะ
งามครับ
อ่างงามจ้ะแล้วมัน แข้งขาดีจ้ะบ่มีตำหนิบ่พ่อ นี่จ้ะอำไทยมึงรอบๆ <laughs> ยายขอโทษ หน้าสวยจ้ะ
สีอย่างงาม
สีก็งามราคาต่อรองได้อีกนะจ้ะ
ต่อได้ครับ
60,000ถ้วนเนาะราคาห้อง
ครับ
ราคาต่อรองได้อีกเด้อจ้ะตอนนี้ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ก็คือได้วัดบ่
เอา ประมาณบ่หลุด125ดอกครับ
125บวกลบเนาะจ้ะเนาะ
เอาบวกเลยครับ
บวกเล่นมาจ้ะเพราะว่าเฮาบ่ได้วัดเนาะแต่ว่า
ครับบวก แม่นครับกล้วยมันประมาณ127 28อยู่ดอก
แม่นเฮามึงด้วยสายตาเฮาก็ว่ามันสูงอยู่แหมเพราะว่าเพิ่นวัดทูบหนาเนาะจ้ะ
ครับครับ ครับแม่นแต่ว่านี่เขาตีต่ำๆไว้ไหม
แม่นเฮาตีต่ำไว้โอ้ถือว่า งามอยู่จ้ะตัวนี้ ราคาต่อรองได้อีกเด้อจ้ะ
ครับครับต่อรองได้ครับ
ตัวนั้นเด้อจ้ะห้องหลายปานไหนจ้ะ
ตัวนั้นเปิดไว้39,000ครับ
39,000 บาทเนาะจ้ะ เดี๋ยวออมไทยให้เพิ่นมึงรอบๆ 39,000ป่ะจ้ะตัวนี้ อายุหลายปานไหนล่ะจ้ะ
อายุซ้ำกันครับ
ค่อยหน่อยเนาะ ปี 4-5 เดือนนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวออมสิไทยมึงรอบๆ แข้งขาดีทุกตัวจ้ะตามที่อ้อมถามมึงเพิ่นบอกบ่มีตำหนิเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเป็นการส่วนตัวกับเพิ่นโดยตรงนะจ้ะหนูขอเบอร์โทรหน่อยจ้ะ
093ครับ
093จ้ะ
092
092
4352ครับ
4352นะจ้ะห้อยมาจากทางไหนจ้ะ
มาจากกสินครับ
กาฬสินธุ์เนาะจ้ะห้อยหยังจ้ะ
ห้อยนิกครับ
ฮะ
ห้อยนิกครับ
ห้อยนิก มาจากกาฬสินธุ์เด้อจ้ะติดต่อสอบถามหาพี่แล้วใดเด้อจ้ะ จ้าพี่ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณค่ะ
ยืนแล้ว
ตัวผู้หรือตัวแม่ละลาเนี่ย ฮะ
โตฟูครับผม
ตัวผู้เตี๋ยโอ้ยมาเป็นตาหักแท้ ห้องไหลไปไหนครับ
45,000ครับผม
45,000ลูกไผ่บักลาหูบ่
ลูกเก่าเจริญครับ
ลูกเก่าเจริญเตี๋ย
ครับผม
เป็นตาหักเลยจ้ะแล้วมึงแข้งขาใหญ่จ้ะ
10 เดือนครับ
เล็บใหญ่จ้ะ อายุหลายปานใดกันล่ะ
10 เดือนครับ
อายุ10 เดือนเด้อจ้ะ หน้าสวยจ้ะ อ่างใหญ่แข้งขาใหญ่ดีจ้ะ มีใบมีหลอดให้เห็นบ่ล่ะ ใบหลอดครบเด้อจ้ะ จูงวนให้แย่แน่ล่ะเป็นตาง่ำแท้แค่มีผู้มัก
สูงประมาณ120
ความสูงอยู่ที่124เด้อจ้ะเด็กหน่อย10 เดือนจ้ะ ตัวใหญ่จ้ะแข้งขาใหญ่ดีจ้ะ ผู้ใดสนใจอยากเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงหรือว่าเอาไปเป็นพอพันธุ์ในคอกอะได้เลยจ้ะตัวนี้เอามา มีตำหนิบ่ล่ะ
ผมมีตำหนิครับผมรับประกันตำหนิ
ตำหนิบ่มีเนาะ แข้งขาใหญ่ดีจ้ะ มันจะเอา ใหญ่เห็นตัวแท้เลย ขาใหญ่ดีจ้ะ ห้องไว้เท่าไหร่กันล่ะ
45,000ครับผม
45,000 บาทจ้ะ ราคาต่อรองได้อีกนะครับ
ต่อรองอีกจักหน่อยหนึ่งครับ ผมบ่ว่าหลาย
<laughs> พี่ขอเบอร์โทรเนี่ย
ผมบ่ห้องหลาย092ครับ
092จ้ะ
784
784
2119ครับ
2119นะจ้ะห้อยยังจ้ะ
ไอ้เปเล่ครับ
เปเล่มาตาใสครับ
จ้างหานครับผม
จังหารเนาะโอเคขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
โอ้ควายงามน้องเราจ้ะ ห้องไรไปไหนจ้ะ ฮะ99,000นะจ้ะ99,000 บาทจ้ะ ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่จ้ะ143นะจ้ะ143บวกลบไปแล้วจ้ะความสูงโอ้แข้งขาใหญ่จ้ะตัวใหญ่แห้งจ้ะอ่างหนา อ่างหนาๆเลยจ้ะมึงเอาให้มึงถ่ายจ้ะ มีตำหนิหยังบ่จ้ะ ท้องบ่จ้ะ ผสมแล้วนะจ้ะผสมผู้ใดไว้จ้ะ โอ้โค้มตัวไว้นะจ้ะโอ้ตัวใหญ่แห้งจ้ะตัวใหญ่ตัวอ่าง คัก มันโค้มตัวไว้จักเดือนแล้วจ้ะ
ผ่านรอบไหมคะ
ผ่านรอบนะจ้ะผสม ตัวผ่านรอบได้จ้ะ อ๋อผสมลูกไส้เบิ่มพันล้านจ้ะ ตัวใหญ่ๆอ่างๆเลยจ้ะห้อง 99,000 บาทเนาะจ้ะราคาต่อรองได้อีกป่ะจ้ะต่อรองได้เนาะจ้ะเดี๋ยวเอาขอเบอร์โทรนะจ้ะ
082 ค่ะ
082
082 898
898
9022
9022จ้ะห้อยหยังจ้ะ
หอยแมนค่ะ
ห้อยแม่นมาแต่ใสเนาะจ้ะ
มาจากสารคาม
ห้อยแม่นสารคามเด้อจ้ะโอ้ควายเพิ่นงามคักจ้ะแล้วมั้ง ในมาตัวเดียวนี่บ่จ้ะ
แมนค่ะ
เมืองอ่อมไทยเมืองสันหลังมัน ตัวนี้มีลูกมาแล้วจักตัวจ้ะ
มีลูกมาแล้ว3 โตค่ะ
มีลูกมาแล้ว3 ตัวเด้อจ้ะตัวใหญ่ๆแล้วมึงจะสันหลัง ขอบคุณจ้าขอให้โชคให้หมานจ้า
มาขาย
ฮะ
เอามาขาย
เอามาขาย พ่อห้องหลายไปไหนจ้าแม่ใหญ่นี่
46
46,000 บาทนะจ้าท้องบ่พ่อ
บ่ท่านทอง
ท้องว่างนะจ้า ท้องว่างรอผสมได้จ้าตัวนี้ ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่จ้าพอได้วัดมึงบ่
134 134
ความสูง134บวกลบเนาะพ่อเนาะ ไม่ลูกมาแล้วตัวพ่อ
ลูกมาสองได้กล้วยลูกสองตัวแล้วครับ
ลูกสองนะจ้ะตัวใหญ่ๆอ่างๆเลยจ้ะ ราคานี่ต่อรองได้อีกบ่พ่อ
ได้
จ้ะ
ต่อกันอยู่เมิดมือก็ได้ติพ่อ
<laughs>
ขายมาเลยขายมาครับ
เน้นต่อนะพ่อ เพียมีผู้มักน้ำเด้พ่อ
ครับพี่ก็มาเลย มาเลยขาย ขาย
ตัวใหญ่จ้ะตัวนี้พ่อห้องไว้ 46,000นะจ้ะราคานี่ต่อรองได้อีกจ้ะ
46
ตัวนั้นเด้พ่อ
ห้อง 50,000
50,000มาพ่อตัวนี้
ห้อง
สูงเท่าใดพ่อ
ห้องในเดือน130
สูง130ท้อง
30บวกแน่จัง
ท้องไผพ่อ
ท้องแรกท้องหน่วยท้องที่สอง
<laughs> ท้องที่สองผสมไผพ่อ
แต่มันสมพอลำบาก
อ๋อผสมพอคุ้มฝูงพอบ้านตัวใหญ่เนาะพ่อเนาะพอบ้านรับจ้าง51,000 บาทจ้ะตัวนี้มีตำหนิหยังบ่พ่อ
เอามีครับขอให้ขึ้นเบิด
ทั้งสองตัวเล่นมา หนูขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยจ้ะ
065
065จ้ะ
036
036
2358
2358พ่อหยังจ้ะ
ครับพ่อคิด
พ่อคิดมาแต่ไสจ้ะ
อุบลครับ
พ่อคิดอุบลนะจ้ะโทรหาพ่อคิดได้จ้ะเพื่อหมักควายเล่ามีแต่ตัวงามจ้ะขาใหญ่ๆตำหนิบ่มีจ้ะพ่อรับประกันตำหนิไปจ้ะ ไปแล้วจ้ะมีผู้มาถามแล้วคุณพ่อมาซื้อมาขายจ้ะ
ฮัลโหล
ตัวนี้ท้องว่างเลยจ้ะตัวนี้ พ่อแล้วบอกว่าท้องได้เดือนหนึ่งจ้ะ สำหรับการสำรวจตลาดควายมื้อนี้ของตลาดชมพู่บุตร อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดออมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้า ฝากกดติดตามฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ออมสร้างสรรค์คลิปดีๆมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องในรอบต่อไปนำแน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า